สภาพถนนหลายสายในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาถูกน้ำจากลำน้ำร่องช้างล้นตลิ่งไหลเข้าท่วม7หมู่บ้านที่อยู่ริมน้ำค่ะบางจุดระดับน้ำสูงจนรถเล็กสัญจรผ่านยากลำบากต้องติดป้ายแจ้งเตือนให้ใช้ความระมัดระวังเพื่อป้องกันอันตราย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยาเปิดเผยข้อมูลปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำระบุว่ามีอ่างเก็บน้ำจำนวน5แห่งที่มีปริมาณน้ำล้นสปิลเวย์ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยา2แห่งอำเภอจุน1แห่งและอำเภอภูกามยาว1แห่งที่อำเภอเชียงคำอีก1แห่งคาดว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มระดับน้ำจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในช่วง 1-2 วันนี้ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับชาวบ้านและเจ้าหน้าที่นะครับเร่งกันช่วยกันเคลียร์เส้นทางเข้าวัดป่าถ้ำวัวครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่วิปัสสนาชื่อดังนะครับหลังจากฝนถล่มพัดต้นไม้หักโค่นปิดทับเส้นทางแล้วก็ทับสายไฟฟ้าแรงสูงขาดครับทำให้รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้เบื้องต้นได้นำรถแบ็คโฮเข้ามาซ่อมแซมคอสะพานเพื่อให้รถเข้าออกได้ชั่วคราวครับ
ศูนย์บัญชาการวาตภัยอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มจังหวัดแม่ฮ่องสอนสรุปภาพรวมความเสียหายในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดน้ำป่าในหลายอำเภอน้ำพัดถนนขาดรวมถึงดินถล่มปิดทับเส้นทางหลายจุดนะคะต้องเร่งแก้ไขช่วยเหลือซ่อมแซมและปรับปรุงอ่างเก็บน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมและเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับฤดูแล้งค่ะด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานว่าระยะนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนตกหนักขอให้เพิ่มความระมัดระวังว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะคะโดยคาดว่าจะยังมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 22 สิงหาคมค่ะ